สวัสดีครับ วันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำเมนูนะครับ ผัดพริกแกงถั่วใส่หมูสามชั้นนะครับ เมนูนี้ทำง่ายนะครับ ไม่ได้ทานมา สัก นานละหลายเดือนแล้วนะครับ ถั่วฝักยาวก่อนจะนำมาทำอาหารนะครับให้เรานำไปล้างใน เกลือ น้ำส้มสายชูผสมน้ำนะฮะแล้วก็เอาไปแช่ไว้ก่อน เพื่อช่วยในการชำระล้างสารพิษนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมขั้นตอนการผัดนะครับ ครับแล้วก็มาถึงขั้นตอนการผัด ฮะเราก็จะเอา สูตรของครัวเที่ยวตามใจครับจะเอาหมู มาลวนให้มันสีสันสวยสักนิดก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอไปรวนก่อน มันถ่ายไม่ได้มันติดกระทะนะครับ ครับหลังจากรวนไปสักพักหนึ่งนะฮะหมูของเราก็ เริ่มนะครับมีน้ำมันออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะ รวนให้เหลืองกว่านี้อีกนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอาพริกแกงใส่เข้าไป ครับหลังจากหมูได้ที่แล้วฮะเราจะเอา พริกแกงใส่แล้วนะครับ เราก็ใช้น้ำมันที่เรารวนหมูเนี่ยนะฮะผัดไปเลย มันหมูดีต่อสุขภาพกว่าน้ำมันพืชนะครับ ตอนนี้มีผลวิจัยออกมาหลายๆสำนักแล้วว่า นะ สังเกตดูได้นะครับคน รุ่นปู่รุ่นย่าของเราใช้น้ำมันหมูเนี่ยส่วนมากจะสุขภาพแข็งแรงนะไม่ค่อยมีโรคมีภัยนะครับ อายุยืนๆทั้งนั้นนะฮะ พอมารุ่นใหม่นะครับ อายุยังน้อย คนรู้จักกันกับผมเนี่ย ที่ผมไปตัดผมอยู่ประจำนะอายุแค่40นิดๆไปเฝ้าพระถังซัมจั๋งแล้วครับ นอนๆแล้วก็ไปเลย ลูกก็เพิ่งออกมาได้ยังไม่ถึง ประมาณยังไม่3 ขวบประมาณ2 ขวบอะครับ น่าสงสารมากนะฮะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะครับหลังจากผัดพริกแกงจนหอมแล้ว แล้วเราก็ผัดต่อนะครับ ครับหลังจากเราใส่ถั่วฝักยาวไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนะฮะมีน้ำสต๊อกก็ใส่น้ำสต๊อก ไม่มีน้ำสต๊อกก็น้ำเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรส ครับปรุงรสด้วยนะฮะ ซอสปรุงรสนะครับ รสดีนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ชูรสนะครับชูรส ไม่ใช่รสดีนะครับชูรสทานโทษแล้วก็น้ำตาลนะครับ ผัดพริกแกงต้องออกหวานนำนิดๆนะครับ ครับใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็น้ำปลาตัดอีกนิดนึง เพื่อความเข้มข้นนะครับ ครับนี่ก็เป็น ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวใส่หมูสามชั้นนะครับ หน้าตาหลังจากผัดเสร็จแล้ว สวยงามน่ารับประทานนะรสชาติจะออกไปแนวผัดพริกขิงนะครับ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะครับสูตรนี้รับรองอร่อยแน่นอนนะฮะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ